บทที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด พบหน้า แม้ว่าตระกูลหยูจะตกต่ำลงตั้งแต่ราชวงศ์นี้ แต่ก็ยังคงเป็นตระกูลอันดับต้นๆในราชวงศ์ก่อนหน้านี้ ซึ่งได้กว่าตระกูลหวังและเซี่ยเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ตระกูลหยูและตระกูลหยวนเป็นพันธมิตรโดยกำเนิดมาหลายร้อยปี ป้าใหญ่บอกเธอว่าพระพันปีจะให้โอกาสเธอ แต่จะไม่ช่วยเธออย่างเปิดเผย จึงต้องต่อสู้เพื่อชิงตำแหน่งเจ้าหญิงองค์ใหญ่ด้วยตัวเธอเอง สำหรับเธอการได้รับโอกาสเช่นนั้นก็เพียงพอแล้ว เพลงนี้เล่นโดยหยูเฉาหยุน มีชื่อว่าการอำลาที่เจ็บปวด เป็นเรื่องเกี่ยวกับเด็กผู้ชายและเด็กสาวที่เติบโตมาด้วยกัน ในฐานะคู่รักในวัยเด็ก และพ่อแม่ของพวกเขาได้ทำสัญญาการแต่งงานให้พวกเขา อย่างไรก็ตามเมื่อใกล้ถึงวันแต่งงาน และศัตรูก็บุกเข้ามาในเวลานี้ ชายหนุ่มถูกเกณฑ์เข้ากองทัพ และเดินทางไกลหลายพันไมล์เพื่อปกป้องชายแดน หญิงสาวคิดถึงคู่รักของเธอ เธอจึงเดินทางคนเดียวไปจนถึงชายแดนเพื่อตามหาคู่หมั้นของเธอ บนถนนมีการพลิกผัน หญิงสาวต้องผ่านความยากลำบากมากมาย และในที่สุดก็ได้พบกับคู่หมั้นของเธอที่ชายแดน และในที่สุดคู่รักก็แต่งงานกัน เสียงเพลงฉากเปิดนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับหญิงสาวที่โศกเศร้าเมื่อคิดถึงคู่หมั้นของเธอ ความโศกเศร้าที่บีบหัวใจทำให้ดวงตาของผู้ฟังบางคนแดงระเรื่อ และบางคนก็แอบใช้ผ้าเช็ดหน้าเช็ดมุมดวงตาของพวกเธอ มุมปากอันแดงก่ำและอิ่มเอิบของหยูเฉาหยุนยกขึ้นเล็กน้อย แสงจากหน้าต่างทำให้เกิดเงาจางๆที่ใบหน้าด้านข้างของเธอ ทำให้เธอดูสวยซึ่งเป็นพิเศษ เธอไม่ใช่ลูกสาวคนโตในตระกูล ด้วยสถานะของเธอ แม้ว่าเธอจะแต่งงานในตระกูลขุนนางได้ แต่เธอก็ไม่สามารถเป็นภรรยาของตระกูลใหญ่ได้ จะดีกว่าถ้าลองดูและอาจมีอนาคตที่สดใส ด้วยเหตุนี้เธอจึงละทิ้งลูกพี่ลูกน้องที่เธอรักมาตั้งแต่เด็ก มันเหมือนกับมีดกรีดหัวใจเธอ แต่เธอยังคงรู้สึกเจ็บปวด เธอแพ้ไม่ได้เธอแพ้ไม่ได้เด็ดขาด หยูเฉาหยุนบอกกับตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่าในใจ นิ้วเรียวดีดสายฉินอย่างรวดเร็ว เร็วขึ้นและเร็วขึ้นแทบจะดูไม่ทัน และเสียงฉินก็ตื่นเต้นมากขึ้นเรื่อยๆ จนถึงจุดไคลแม็กซ์ หญิงสาวที่ต้องเผชิญกับความยากลำบาก และอันตรายมากมายระหว่างทางไปชายแดน นี่คือส่วนที่ยากที่สุดของเพลงนี้ ใบหน้าของหยูเฉาหยุนลดต่ำลงเล็กน้อย และเธอก็รู้สึกถึงความโศกเศร้าดี ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาตระกูลอยู่ตกต่ำลง และเธอก็ต้องเผชิญกับสายตาที่เย็นชามากมายจากภายนอก และถูกขุนนางเหล่านั้นดูหมิ่น เธอใช้นิ้วดีดสายอย่างรวดเร็วอย่างต่อเนื่อง โดยใช้สายเพื่อสร้างเสียงประกอบอันงดงามของการควบม้าหลายพันตัว เมื่อทำนองถึงไคลแม็กซ์ จู่ๆก็เปลี่ยนเป็นโทนเสียงที่ผ่อนคลาย นิ้วของเธอก็เร็วเช่นกันและเธอก็เล่นทำนองได้อย่างราบรื่น ทันใดนั้น จากหางตาของเธอก็เห็นร่างสองสามร่างเดินมาที่ประตูศาลาน้ำ โดดเด่น หัวใจของหยูเฉาหยุนเต้นเร็วขึ้น เธอรีบมองไปทางอื่น มองลงไปที่ฉินและคิดกับตัวเอง ต้องเป็นองค์ชายใหญ่แน่ๆ เธอมีสมาธิและระมัดระวังมากขึ้น โดยมุ่งมั่นที่จะทำให้เพลงนี้สมบูรณ์แบบ ดนตรีค่อยๆจบลง และเสียงฉินก็ค่อยๆช้าลง เบาลงอย่างงดงาม และแฝงไปด้วยความทุกข์อันยาวนาน ซึ่งทำให้ผู้คนกังวล แค่เพลงเดียว หยูเฉาหยุนกดสายและเสียงก็หยุดลง ศาลาริมน้ำจู่ๆก็ตกอยู่ในความเงียบ และบรรยากาศอันเศร้าโศกก็ยังคงอยู่ ทำให้ผู้ฟังมีความรู้สึกร่วมที่ยังไม่สิ้นสุด เพลงนี้ไม่มีที่ติ หยูเฉาหยุนถอนหายใจด้วยความโล่งอก แต่ใบหน้าของเธอสงบและสง่างาม เธอค่อยๆเงยหน้าขึ้นอย่างคาดหวัง แต่สิ่งที่ดึงดูดสายตาเธอ ไม่ใช่คนที่เธอคาดหวังว่าจะเจอ เขาเป็นชายร่างผอมในวัยห้าสิบ สวมเสื้อคลุมมังกรสีเหลืองสดใส มีใบหน้าที่อ่อนโยนและสง่างาม ในฉากอันยิ่งใหญ่นี้และในพระราชวังแห่งนี้ มีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่กล้าสวมเสื้อคลุมมังกรนี้ จักรพรรดิไม่ได้มาเพียงลำพัง มีหญิงชราคนหนึ่ง อายุประมาณหกสิบเจ็ดหรือหกสิบแปดปียืนอยู่เคียงข้างเขา หญิงชรามีรูปร่างสูงสง่า ผมและคิ้วของเธอเป็นสีขาวครึ่งหนึ่ง ดวงตาของเธอเฉียบคม แม้ว่าเธอจะอายุเกินหกสิบปีแล้วแต่เธอก็สวยงาม ภาพเงายังคงช่วยให้มองเห็นวัยเยาว์ของเธอได้ ความสง่างามมาพร้อมกับความกล้าหาญ และความสูงส่งและความหยิ่งผยองในตัวเอง ทุกคนรอบตัวเขาเงียบและมองไปที่จักรพรรดิและหญิงชรา คาดเดาตัวตนของหญิงชรา ดวงตาของเว่ยเจียวเหนียงเป็นประกาย และเธอก็จ้องมองหญิงชราโดยไม่กระพริบตา แทบไม่เต็มใจที่จะกระพริบตา มือของหยูเฉาหยุนบนฉินหยุดครู่หนึ่ง และเธอก็อดไม่ได้ที่จะตกใจ เขาไม่ได้บอกว่าองค์ชายใหญ่จะมาที่นี่หรือ ลมหนาวที่พัดแรงทำให้หน้าต่างบานหนึ่งส่งเสียงแหลม จักรพรรดิปรบมือให้เธอและกล่าวชมด้วยรอยยิ้มว่า คุณเล่นได้ดี เด็กสาวในศาลาน้ำกลับมามีสติยืนขึ้นทีละคน และทักทายจักรพรรดิ หยูเฉาหยุนก็คุกเข่าลงและโค้งคำนับ เธออดไม่ได้ที่จะมองไปข้างหลังจักรพรรดิ แต่ด้านหลังว่างเปล่า ด้านนอกศาลาน้ำมีเพียงลมและหิมะ และองค์ชายใหญ่ชูอี้ไม่ได้ปรากฏตัวเลย หัวใจของหยูเฉาหยุนทรุดลงเล็กน้อย และเธอก็ผิดหวังเล็กน้อย แต่เธอยังคงรักษารูปลักษณ์อันสง่างามของเธอไว้ ทันทีที่จักรพรรดิมาถึง มหาดเล็กหลายคนก็จัดโต๊ะและเก้าอี้ให้จักรพรรดิสองตัวไว้กลางศาลากลางน้ำทันที จักรพรรดิและหญิงชรานั่งลงทางซ้ายและขวาตรงข้ามโต๊ะ เมื่อเห็นว่าหญิงชรามีคุณสมบัติที่จะนั่งเคียงข้างจักรพรรดิจริงๆ ทุกคนก็ตกใจมากขึ้น พวกเขาแอบสบตากัน รู้สึกว่าตัวตนของเธอกำลังจะถูกเปิดเผย ธิดาองค์ใหญ่ขององค์ไทจู เจ้าหญิงเฟิงหยาง ในศาลาน้ำเงียบสงบ คนในวังเสิร์ฟชาให้กับจักรพรรดิและองค์หญิงเฟิงหยางทันที ขันทีที่อยู่ข้างๆจักรพรรดิหยิบชาจากคนในวัง และเสิร์ฟชาให้กับจักรพรรดิเอง ฝ่าบาทระวังชาร้อนมาก ขันทีเจ้ารังกล่าวขณะที่เขาวางถ้วยชาลงบนโต๊ะ ขณะเดียวกันเขาก็ชี้นิ้วชี้ไปทางด้านตะวันตกของศาลาน้ำอย่างใจเย็น จักรพรรดิหยิบถ้วยชาขึ้นมา มองไปในทิศทางที่เจ้ารังชี้ และมองไปยังเด็กสาวสวยที่สวมชุดสีเขียวอย่างแม่นยำ ดวงตาของหญิงสาวใสราวกับน้ำ ริมฝีปากของเธอแดงดั่งชาติ และผิวของเธอเปล่งประกายดุจหิมะ ใบหน้าอันละเอียดอ่อนของเธอเปรียบเสมือนผลงานชิ้นเอกที่วาดโดยศิลปินชื่อดัง ความประทับใจแรกของจักรพรรดิที่มีต่อกู้เหยียนเฟย คืองามมาก เธอไม่เพียงแต่สวยเท่านั้น แต่เธอยังสง่างามและสดใส เป็นเธอ ต้องเป็นเธอแน่ๆ แม้ว่าจะมีหญิงสาวหลายคนที่มีอายุใกล้เคียงกัน แต่องค์จักรพรรดิก็มั่นใจเพียงแค่มองแวบเดียว ว่าเด็กสาวแสนสวยคนนี้จะต้องเป็นที่รักของลูกชายของเขา มุมปากของจักรพรรดิยกขึ้นเล็กน้อย ดวงตาของเขานุ่มนวล และเขาก็อารมณ์ดีมาก เขาเดาว่าลูกชายของเขามีคนรักแล้ว แต่ถามหลายครั้งลูกชายก็ไม่ยอมบอก ซึ่งทำให้เขาวิตกกังวลแม้จะฝันตอนกลางคืน เขาก็ฝันว่าลูกชายพาหญิงสาวใบหน้าคลุมเครือมาพบเขา เมื่อได้ยินว่าคนที่ลูกรักอยู่ในวังก็ทนไม่ไหวแล้ว จึงหาข้ออ้างที่จะส่งลูกออกไปก่อนแล้วจึงรีบมาที่นี่เพื่อพบหญิงสาวคนนั้น นาทีนี้หญิงสาวในฝันที่มีใบหน้าไม่ชัดเจน กับสาวสวยสง่าตรงหน้าซ้อนทับกัน องค์จักรพรรดิเริ่มพอใจกับเธอมากขึ้นเรื่อยๆและชอบเธอมากขึ้นเรื่อยๆวิสัยทัศน์ของลูกชายของฉันดีมากเช่นเดียวกับฉัน กู้เหยียนเฟยสังเกตเห็นการจ้องมองของจักรพรรดิ เธอเงยหน้าขึ้นและมองไปในทิศทางของจักรพรรดิ และยิ้มให้อย่างอ่อนหวาน ดวงตาของทั้งสองคนสบกันอย่างเงียบๆกลางอากาศ องค์จักรพรรดิมองดูกู้เหยียนเฟยเป็นครั้งที่สาม และสังเกตเห็นแววตาของเธอ เด็กสาวตัวเล็กๆที่มีดวงตาที่ชาญฉลาดคู่หนึ่ง สว่างไสวจนดูเหมือนสามารถมองผ่านจิตวิญญาณของผู้คนได้ ดวงตาของเธอราวกับทะเลอันกว้างใหญ่ และท้องฟ้ายามค่ำคืนที่มีดวงดาวสว่างไสว น่าสนใจ จักรพรรดิลูบเคราของเขาอย่างสง่างาม ทันใดนั้นก็มองเข้าไปในดวงตาของกู้เหยียนเฟยแล้วถามว่า คุณหนูคุณคิดอย่างไรกับเพลงนี้ รอยยิ้มในดวงตาของจักรพรรดิเริ่มลึกขึ้นเล็กน้อย เด็กสาวตัวเล็กๆคนนี้มองเขาด้วยความเคารพแต่ไม่เกรงกลัว ราวกับว่าเขาก็ไม่ต่างจากคนทั่วไป ทูลฝ่าบาทหัวข้อที่เจียวเหนียงตั้งคือสงคราม กู้เหยียนเฟยเม้มริมฝีปากของเธอ โดยมีลักยิ้มเล็กน้อยปรากฏบนแก้มของเธอ และพูดอย่างจริงจังว่า สงครามไม่ควรเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความรักระหว่างเด็กๆเธอไม่ได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับทักษะการเล่นฉินของหยูเฉาหยุน แต่บอกว่าผลงานของอีกฝ่ายไม่เกี่ยวข้องกับหัวข้ออย่างเพียงพอ ในขณะที่พูดดวงตาของกู้เหยียนเฟยหันไปที่จักรพรรดิ ดวงตาของเขาล้ำลึกและมีรัศมีที่น่าดึงดูด ช่างเป็นคำพูดที่ไร้ยางอายจริงๆหยูเฉาหยุนและเด็กสาวรอบตัวเธอขมวดคิ้วด้วยความไม่พอใจ มองกู้เหยียนเฟยด้วยสายตาที่น่ากลัว ขันทีเจ้ารังกระซิบกับจักรพรรดิ จักรพรรดิเลิกคิ้วแล้วถามกู้เหยียนเฟยอีกครั้ง สาวน้อยคุณเล่นประชันฉินกันอยู่หรือ ในประโยคที่สองชื่อเรียกของจักรพรรดิสำหรับกู้เหยียนเฟย เปลี่ยนจากคุณหนูเป็นสาวน้อย ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความใกล้ชิดที่อธิบายไม่ได้ องค์หญิงเฟิงหยางได้ยินดังนั้นเธอวางถ้วยชาลงแล้วมองดูกู้เหยียนเฟย ดวงตาของเธอเป็นประกายสดใส ทูลองค์จักรพรรดิ พวกเรากำลังเล่นประชันฉินกันอยู่จริงๆ กู้เหยียนเฟยตอบคำถาม หยูเฉาหยุนก็ยืนขึ้นจากด้านหลังโต๊ะฉิน คุกเข่าลงและอวยพรจักรพรรดิและพูดด้วยความเคารพ ฝ่าบาทหม่อมฉันอยากจะถามคุณหนูกู้ว่าเธอคิดอย่างไร สงครามควรจะเป็นเช่นนั้นไม่ใช่หรือ หลังจากหยุดชั่วคราวหยูเฉาหยุนก็ถามอย่างมีความหมาย หรือมันควรจะเป็นบันทึกการเดินทางสู่ตะวันตกใช่ไหม บันทึกการเดินทางสู่ตะวันตก เป็นละครที่บอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับอดีตของราชวงศ์ที่แล้ว เมื่อร้อยปีที่แล้วกองทัพซีหลงเคลื่อนทัพไปทางทิศตะวันออก และกองทัพก่อนหน้านี้ก็ล่าถอยอย่างต่อเนื่อง จักรพรรดิฮุยซงที่ครองราชย์ในขณะนั้นยอมจำนนต่อชาวซีหลง และร้องขอความเมตตา แต่ถูกชาวซีหลงจับตัวไป ในที่สุดเขาก็ถูกเนรเทศไปยังเมืองซีกัวในซีหลง เขาเสียชีวิตด้วยความอัปยศอดสูภายในหนึ่งปี หยูเฉาหยุนจงใจกล่าวถึงบันทึกการเดินทางไปทางทิศตะวันตกกับกู้เหยียนเฟย ซึ่งเป็นการพาดพิงถึงการยอมจำนนต่อศัตรูของกู้เซ มีประกายไฟจางๆในอากาศ มันไม่ใช่ความจริง เว่ยเจียวเหนียงยืนขึ้นและอยากจะพูดอะไรบางอย่าง แต่กู้เหยียนเฟยก็จับมือเธอไว้ กู้เหยียนเฟยมองไปที่หยูเฉาหยุนด้วยสายตาที่เย็นชา เธอหันหน้าเล็กน้อยแล้วพูดกับจักรพรรดิและองค์หญิงเฟิงหยาง แน่นอนว่าสงครามไม่ใช่การอำลาอย่างโศกเศร้า สงครามควรจะเป็นการทะยานสู่ท้องฟ้า กู้เหยียนเฟยอวยพรจักรพรรดิแล้วเดินไปที่กล่องฉินสบตากับหยูเฉาหยุนที่อยู่อีกด้านของกล่องฉิน คลี่ริมฝีปากของเธอแล้วพูดด้วยรอยยิ้ม คุณหนูหยูฉันจะบอกคุณว่าสงครามเป็นอย่างไร ในเวลาเดียวกันกับที่คำพูดสุดท้ายจบลงกู้เหยียนเฟยก็ดีดสายฉินหนึ่งครั้ง เสียงของฉินฟังกังวานดูชัดเจนและเย็นชา ราวกับมาจากสถานที่แห่งความว่างเปล่าที่ไม่รู้จักและห่างไกล บทที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เพลงสงคราม ฉินตัวนี้ดี กู้เหยียนเฟยหยิบฉินจากโต๊ะฉินแล้วถือไว้ในมือของเธอ มันเป็นฉินพาวโลเนียเคลือบสีดำที่มีตราสัญลักษณ์สีทองและเครื่องประดับหยก มีลวดลายที่สวยงามและมีสายไหมเจ็ดเส้น ส่องแสงอันเย็นเยียบราวกับน้ำแข็งและหิมะ กู้เหยียนเฟยลูบสายฉินอีกครั้ง นั่งสบายๆบนพื้นและวางฉินบนขาไขว้ของเธอ เดิมทีเว่ยเจียวเหนียงกำลังเล่นฉินอยู่ข้างๆดังนั้นกู้เหยียนเฟยจึงไม่ได้เตรียมตัว เธอลองทดสอบเสียง และเสียงที่ใสบริสุทธิ์และชัดเจนก็ไหลออกมาจากใต้นิ้วของเธอ ราวกับดาบที่ชูขึ้นไปในความว่างเปล่า สูงขึ้นไปบนท้องฟ้า ความรู้สึกคุ้นเคยนั้นกลับมาทันที เธอไม่สามารถเล่นฉินให้ดีในชีวิตที่แล้ว เธอเล่นฉินหมากรุกอักษรวิจิตร วาดภาพกวีนิพนธ์หรือศิลปะทั้งหกก็ไม่ได้ แม้ว่าเธอจะกลับเมืองหลวงแล้ว เธอก็เรียนอย่างหนัก แต่ความก้าวหน้าไม่เป็นที่พอใจ เธอพลาดวัยที่ดีที่สุดสำหรับการเรียนรู้แล้ว ในเวลาไม่กี่เดือนก็เป็นไปไม่ได้ที่เธอจะเรียนรู้ในสิ่งที่คนอื่นเรียนมาเกินสิบปี หมากรุกการประดิษฐ์ตัวอักษรและภาพวาดของเธอทั้งหมดได้รับการสอนโดยอาจารย์ของเธอ หลังจากที่เธอกลับชาติมาเกิดในโลกเหยาหลิง เมื่อนึกถึงอดีตทั้งหมด ดวงตาของกู้เหยียนเฟยก็เปล่งประกายด้วยความคิดถึง นักพรตกำลังต่อสู้กับสวรรค์ ทุกอย่างมุ่งเน้นไปที่การฝึกจิตวิญญาณ ผู้ฝึกพลังวิญญาณจะไม่ใช้เวลามากมายในการเรียนรู้สิ่งที่ไร้ประโยชน์เหมือนคนธรรมดา แม้ว่าอาจารย์ของเธอจะสอนเธอทุกเรื่อง แต่สิ่งที่เธอทุ่มเทให้กับการเรียนอย่างแท้จริงคือวิธีการเป็นผู้รักษา เช่นเดียวกันสำหรับฉินเครื่องนี้ เธอเป็นแพทย์ไม่ใช่นักฆ่า ดังนั้นอาจารย์จึงสอนเพลงทะยานสู่ท้องฟ้าให้เธอเป็นพิเศษ อาจารย์บอกว่าเพลงนี้มีไว้เพื่อช่วยเหลือเธอ ดังนั้นเธอควรจะเรียนรู้มันให้ดี เธอเรียนรู้ได้เร็วมาก แต่เธอไม่สามารถเข้าใจแก่นแท้ของท่อนที่สองได้ แม้ว่าเธอจะฝึกฝนท่อนนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า และนิ้วของเธอก็เล่นทำนองได้อย่างสมบูรณ์ อาจารย์บอกว่าเป็นเพราะเธอขาดประสบการณ์ ส่วนแรกของเพลงฉินนั้นผ่อนคลายและสดชื่น และเสียงของฉินก็สัมผัสได้ถึงหัวใจของทุกคนอย่างอ่อนโยน ทำให้ผู้คนรู้สึกเหมือนกับว่ากลิ่นหอมคล้ายดอกบัวกำลังโชยมา การแสดงออกของกู้เหยียนเฟยในขณะนี้สงบ ดนตรีที่ไพเราะ เธอดูราวกับรูปปั้นหยกที่สวยงามและอ่อนโยน องค์จักรพรรดิทรงฟังดนตรีฉินด้วยความสนใจ แสดงความชื่นชมบนใบหน้าของเขา เขาไม่เคยได้ยินเพลงนี้มาก่อน ฟังแล้วทำให้คนรู้สึกสงบราวกับอยู่ในสวรรค์ ทักษะการเล่นฉินของสาวน้อยค่อนข้างดี เขากำลังคิดถึงบ้านหลังนี้อยู่ไม่น้อย และนิ้วของเขาก็แตะเข่าเบาๆตามจังหวะของฉิน องค์หญิงเฟิงหยางซึ่งอยู่ตรงข้ามโต๊ะน้ำชากับจักรพรรดิกำลังดื่มชาอย่างไม่รู้รส เข้าหูซ้ายและออกหูขวา คำพูดของกู้เหยียนเฟยดังก้องอยู่ในหู สงครามไม่ควรเป็นความเจ็บปวดและการพรากจากกัน หรือเป็นที่ซึ่งเด็กๆรักกัน สงครามควรเป็นการทะยานสู่ท้องฟ้า เฟิงหยางยิ้มและรอยย่นที่มุมริมฝีปากของเธอก็ลึกขึ้น เผยให้เห็นถึงความเย่อหยิ่งและพอใจ นี่คือสงคราม ทำนองนี้เหมือนทะยานขึ้นฟ้าแล้วมองลงมาดูโลก มันไม่ใช่เป็นแค่เด็กที่จากครอบครัว โดยคิดว่าสงครามเป็นเรื่องเกี่ยวกับชายคนหนึ่งที่ต้องรับผิดชอบครอบครัว และอีกหมื่นคนไม่ควรทำสงคราม มันมีความหมายที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น ครอบครัวเป็นเรื่องสำคัญแล้วอาณาจักรไม่สำคัญกว่าหรือ เฟิงหยางจิบชาช้าๆอีกครั้งจากนั้นได้ยินเสียงฉินดังขึ้นอย่างกระทันหัน ราวกับว่าก้อนหินก้อนเล็กๆถูกโยนลงไปในทะเลสาบโดยไม่ได้ตั้งใจ หรือราวกับว่าลูกศรก็ตัดผ่านอากาศหนาวเย็นในคืนที่มืดมนอย่างกระทันหัน เสียงฉินที่ไพเราะค่อยๆกลายเป็นเสียงสูงและน่าหลงไหล เฟิงหยางเลิกคิ้วเล็กน้อยวางถ้วยชาลง การแสดงออกของกู้เหยียนเฟยไม่เปลี่ยนแปลงเธอยังคงยิ้ม แต่เมื่อมองดูเธอตอนนี้เธอทำให้ผู้คนรู้สึกฮึกเหิมและกล้าหาญ เธอดื่มด่ำไปกับเสียงเพลงอย่างสมบูรณ์ เพลงนี้ดังที่อาจารย์ได้กล่าวไว้ มันสามารถช่วยชีวิตเธอไว้ได้ในช่วงเวลาวิกฤต จำได้ว่าในปีนั้นเธอได้พากลุ่มศิษย์น้องในนิกายของเธอไปยังสถานที่ลับ น้องสาวคนหนึ่งมีโชคที่ดีและได้รับหญ้าพลังจิตใบทองที่หายาก เธอจึงเป็นที่ปรารถนาของผู้อื่น ด้วยความตั้งใจที่จะฆ่าคนและยึดสมบัติ นิกายเทียนเหวินของพวกเขาเป็นนิกายที่มีความสามารถในทางรักษามากกว่าต่อสู้ แต่ศิษย์น้องหลายคนเพิ่งเริ่มต้นฝึก และพวกเขาอยู่ในขั้นตอนการฝึกชี่เท่านั้น แม้ว่าเธอจะอยู่ในระดับน้ำอมฤตสีทอง แต่คู่ต่อสู้ก็มีระดับที่เหนือกว่า คงเป็นเรื่องยากสำหรับเธอที่จะปกป้องศิษย์น้องของเธอด้วยตัวเอง ต่อมาเธอยืมฉินของศิษย์น้องและเล่นเพลงทะยานสู่ท้องฟ้าอย่างสุดความสามารถ จนกระทั่งเธอได้เข้าสู่สนามรบด้วยตนเอง และเผชิญกับวิกฤตความเป็นความตาย เธอก็เข้าใจในวินาทีนั้นอย่างแท้จริง ส่วนหนึ่งของเพลงนี้มีเสียงของการฆ่า ย่อหน้าแรกคือพิธีกรรมและย่อหน้าที่สองคือการต่อสู้ สุภาพก่อนแล้วจึงต่อสู้ เมื่อศัตรูไม่ยอมถอยเธอก็จะสู้จนกว่าศัตรูจะยอมจำนน ในเวลานั้นเธอใช้เสียงฉินเป็นอาวุธเพื่อต่อสู้ ซึ่งทำลายการฝึกฝนของศัตรูโดยสิ้นเชิง เสียงฉินดังขึ้นอย่างเร่าร้อน ราวกับกองทหารนับพันที่ควบม้าไปในสนามรบ ราวกับแม่น้ำเหลืองที่ดังกึกก้องที่ไหลผ่านภูเขาและทะเล ราวกับพายุที่รุนแรงและฟ้าร้องสั่นสะเทือน ดังกึกก้องระหว่างสวรรค์และโลก พลังที่น่าเกรงขามนี้ ทำให้อากาศโดยรอบสั่นไหว และเสียงลมที่กึกก้องและหิมะด้านนอกศาลากลางน้ำก็เหมือนเบาลง จนเหลือเพียงเสียงฉิน ทันใดนั้นเฟิงหยางก็นั่งตัวตรง ร่างกายของเธอยืนตัวตรงราวกับหอก ริมฝีปากของเธอเม้มแน่น และสีหน้าของเธอดูซับซ้อน ดวงตาของเธอมองตรงไปที่กู้เหยียนเฟยที่กำลังเล่นฉิน หัวใจของเธอเหมือนสัมผัสกับสิ่งที่อยู่ห่างไกล และดวงตาของเธอก็ค่อยๆมองไกลเหมือนอยู่ในภวังค์ ครู่หนึ่งดูเหมือนว่าเธอจะกลับไปสู่ช่วงเวลาอันรุ่งโรจน์นั้นเมื่อนานมาแล้ว เธอต่อสู้ผ่านอุปสรรคหนามและบุกเข้าสู่สนามรบ เธอถูกล้อมรอบด้วยภูเขาศพและทะเลเลือด แม้แต่ตัวเธอเองก็ไม่รู้ว่าศพไหนเป็นของศัตรู และศพไหนเป็นของสหายของเธอ ดวงตาที่ลึกล้ำของเฟิงหยางเต็มไปด้วยความโศกเศร้าอีกครั้ง ภาพเสียงรอยยิ้มท่าทางของเพื่อนเก่าเหล่านั้นแวบขึ้นมาอย่างรวดเร็วในใจของเธอ ความคิดถึงที่มืดมนและสัมผัสแห่งความโศกเศร้าผสานกันในดวงตาของเธอ และแพร่กระจายไปในใจของเธอ ผู้เฒ่าทุกคนจากไปแล้วเหลือเพียงเธอที่ยังมีชีวิตอยู่ เสียงฉินสั่นสะเทือนทั้งสวรรค์และโลก คิ้วของหยูเฉาหยุนขมวดมากขึ้นเรื่อยๆในขณะที่เธอฟังส่ายหัวและถอนหายใจอีกครั้ง เพลงนี้ไม่ดีหนักเกินไป พวกเธอเรียนฉินเพื่อกล่อมเกลาจิตใจและรักษาศีลธรรมและความสง่างาม ไม่ใช่เพื่อเรียนรู้ที่จะเล่นดนตรีที่โหดร้ายเช่นนี้ เพลงนี้เต็มไปด้วยความรุนแรง และมีทัศนคติที่ฝ่าฝืนความตั้งใจดั้งเดิมของการเล่นฉินโดยสิ้นเชิง มันไม่เหมาะสมมันไม่เหมาะสมจริงๆคุณหนูเจิงดูถูกเหยียดหยามสบตากับคุณหนูเจ้า และเริ่มคิดถึงสิ่งที่จะพูดในใจ เพลงก็มาถึงส่วนที่สามในเวลานี้ ทำนองเปลี่ยนจากสง่างามเป็นความเศร้า แต่มีความมีชีวิตชีวาในความเศร้า เช่นเดียวกับฟีนิกซ์ที่ได้รับชีวิตใหม่จากเถ้าถ่านแห่งความตาย ดวงตาของเฟิงหยางเบิกกว้างหน้าอกของเธอสั่นอย่างรวดเร็ว และจิตใจของเธอก็ค่อยๆถอนตัวจากความเศร้า เพื่อนเก่าจากไปและราชวงศ์ใหม่ได้ก่อตั้งขึ้น เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว ในชั่วพริบตาหลายปีผ่านไป เธอยังมีชีวิตอยู่และได้เห็นการเติบโตของต้าจิงด้วยตาของเธอเอง จักรพรรดิที่อยู่เคียงข้างเธอก็ตั้งใจฟังเช่นกัน และเขาก็นั่งนิ่งงันราวกับว่าจิตใจของเขาถูกถอนออก หลังจากเพลงจบเสียงฉินก็หยุดลง แต่ดูเหมือนว่าเสียงที่ดังก้องยังคงดังอยู่ นั้น ทำให้หัวใจของผู้คนสั่นไหว มีบรรยากาศที่อธิบายไม่ได้ในอากาศ ราวกับว่ามีตาข่ายขนาดใหญ่ที่มองไม่เห็นพันกันทุกคน เว่ยเจียวเหนียง ลู่ฉินและคนอื่นๆ ไม่รู้ว่าเวลาไปนานเพียงใด ราวกับว่าพวกเขาฝันอยู่ พวกเขามองไปที่กู้เหยียนเฟยด้วยความประหลาดใจและพูดไม่ออกอยู่ครู่หนึ่ง ในอีกด้านหนึ่งคุณหนูเจิงและคนอื่นๆก็รอจนกระทั่งเพลงจบลงในที่สุด คุณหนูเจิงถือผ้าเช็ดหน้าและแทบรอไม่ไหวที่จะแสดงความคิดเห็น แต่เธอก็ได้ยินเสียงผู้หญิงอีกคนหนึ่งถอนหายใจและชมเชยต่อหน้าเธอ ดีมาก เสียงผู้หญิงที่สง่างามนี้ดังก้องกังวานไปทั่วห้อง ทุกคนมองหาเสียงโดยไม่รู้ตัว เป็นองค์หญิงเฟิงหยางนั่งข้างจักรพรรดิ ใบหน้าที่งดงามและสง่างามยิ้มอย่างมีความสุข ดูเหมือนเธอจะอายุน้อยกว่าเดิมหลายปีในทันที เมื่อเห็นสิ่งนี้คุณหนูเจิงและคุณหนูเจ้าก็ทำได้เพียงปิดปากด้วยความโกรธ และกลืนคำพูดทั้งหมดที่มาถึงริมฝีปากของพวกเธอกลับคืน กู้เหยียนเฟยยืนขึ้นโดยมีฉินอยู่ในอ้อมแขนของเธอ คำนับให้เฟิงหยางด้วยรอยยิ้มแล้วพูดว่า ขอบพระทัยองค์หญิงสำหรับคำชมของท่าน ดวงตาของเว่ยเจียวเหนียงสว่างขึ้นส่องแสงราวกับอัญมณี งดงามไพเราะปลุกเร้าจิตวิญญาณเล่นได้ดี เฟิงหยางหัวเราะเสียงดังดวงตาของเธอเป็นประกาย และเขามองกู้เหยียนเฟยด้วยความชื่นชมและสนใจในดวงตาของเธอเล็กน้อย มีสุภาษิตโบราณว่าไม่เห็นภูเขาก็จะไม่รู้จักที่ราบไม่เห็นทะเลก็จะไม่รู้จักลำธาร สาวน้อยคุณเคยไปสนามรบหรือประสบกับสถานการณ์ที่สิ้นหวังบ้างไหม เมื่อคุณได้เห็นสนามรบอันน่าสลดใจด้วยตาของคุณเองเท่านั้น คุณจะรู้ได้ว่าการมีชีวิตอยู่อย่างสงบสุขและความเจริญรุ่งเรืองนั้นยากเพียงใด และการคร่ำครวญโดยไม่มีเหตุผลนั้นยากเพียงใด ใช่เพคะ กู้เหยียนเฟยยิ้มและพยักหน้า จากนั้นวางฉินกลับลงบนโต๊ะฉิน ทุกการเคลื่อนไหวของเธอราบรื่นและเรียบร้อย เธอเคยไปสนามรบด้วยตัวเองจริงๆเมื่อเธออยู่ในอาณาจักรเหยาหลิง เธอร่วมกับอาจารย์ของเธอและนักพรตคนอื่นๆ เพื่อต่อสู้กับปีศาจที่ทะเลสาบเจียงกุ้ย การฝึกปรือของเธอยังตื้นเขินในเวลานั้น เธอเป็นผู้ฝึกฝนทางผู้รักษาและไม่ใช่กำลังหลักในสงครามระหว่างมนุษย์กับปีศาจ แต่เธอไม่ได้ซ่อนตัวอยู่ด้านหลังอย่างสบายๆ เธอได้ฆ่าปีศาจด้วยตัวเอง และเห็นนักพรตจำนวนมากถูกกวาดล้าง ในการต่อสู้ครั้งนั้นเลือดนองเป็นสายน้ำและซากศพกองเป็นภูเขา แต่เผ่าพันธุ์มนุษย์ได้รับชัยชนะ และผลักกองทัพปีศาจกลับไปทางตะวันตกของทะเลสาบ เฟิงหยางไม่ได้ถามคำถามใดๆเพิ่มเติม เธอจ้องไปที่กู้เหยียนเฟยอย่างลึกซึ้งและชมเชยอย่างตรงไปตรงมา ดีมาก กู้หยุนกวงซึ่งนั่งอยู่อีกมุมมองดูกู้เหยียนเฟยอย่างครุ่นคิด วันนี้ได้รับหมายเรียกจากพระพันปีอย่างกระทันหัน และกู้หยุนกวงไม่รู้เรื่องนี้มาก่อน เธอค่อยๆตระหนักรู้เรื่องนี้แล้ว กลายเป็นการเลือกพระชายาให้กับองค์ชายใหญ่ การที่กู้เหยียนเฟยกำลังต่อสู้กับหยูเฉาหยุนไม่ใช่แค่ฉินเลย แต่เป็นความสนใจของจักรพรรดิ ไม่น่าแปลกใจเลยที่กู้เหยียนเฟยยั่วยุพระพันปีในพระราชวังโชอันซ้ำแล้วซ้ำเล่า มันกลายเป็นเช่นนี้ เพราะเธอกำลังจะแต่งงานกับองค์ชายคัง กู้เหยียนเฟยจึงตั้งเป้าไปที่ตำแหน่งของเจ้าหญิงใหญ่ และต้องการแข่งขันกับเธอ